สวัสดีค่ะวัลลกรสมุนไพรนะคะวันนี้ขอคลายเครียดส่วนตัวกับการสลับข้อมูลของสมุนไพรยากๆมาเล่นเรื่องบอลสีกันบ้างแต่จริงไม่รู้ว่าจะคลายเครียดหรือจะเครียดหนักกว่าเก่าเพราะเลือกเอาบอลตัวเก่าที่เก่ามากๆและหาประวัติความเป็นมาและข้อมูลที่เป็นเอกสารหลักฐานค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการพูดปากต่อปากเนาะจนเราค้นเจอข้อมูลชุดความรู้ของสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไฟล์ pdf ให้นะคะเขาทำไว้ประมาณ5บทรวมทั้งบรรณา,านุกรมซึ่งทำให้เรารู้ว่าเขาไปค้นคว้าข้อมูลมาจากหนังสือเก่าๆเ,เล่มไหนบ้างก็ทำให้เชื่อถือได้ในระดับที่ สามารถเอามาเผยแพร่ได้นะคะเพราะเราก็ค่อนข้างระวังในเรื่องของการสืบค้นที่มาของแหล่งข้อมูลต่างๆเราจะไม่เอาแค่เรื่องเล่าเฉยๆซึ่งกลัวมันพลาดอย่างน้อยให้มีเอกสารหลักฐานบันทึกไว้จากคนรุ่นก่อนๆก็กยังดีนะคะวันนี้นำเสนอบอนสีพร้อมกัน3ตัวเป็นบอลชุดเลย ก็คือต้นแรกบรรสีเจ้าไกเซอร์หรือปัจจุบันเรียกว่าเจ้ากุงไกเซอร์นะคะต้นที่สองบอรสีเจ้ากุงเดนมาร์กหรือในหนังสือว่านโบราาในหนังสือบอลสีโบราาเรียกว่าพระเจ้าเดนมาร์กแล้วก็ตัวที่สามซึ่งแทบจะไม่มีใครพูดถึงแต่ว่าเป็นหนึ่งในสาม บัณงใน3ตัวของบัณ์สีชุดนี้นะคะก็คือบัณ์สีเจ้าอัมเปอรหรือบณ์สีเอมเปอร์นะคะหรือปัจจุบันรู้สึกจะใช้ชื่อว่าบัณ์สีจัดฉายก็คืออันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไม่ได้คนเจอข้อมูลอะไรมากมายเกี่ยวกับบอลตัวนี้เลยอันนี้ ในข้อมูลการค้นคว้าของเอกสารวิชาการชุดนี้นะคะได้พูดถึงเอาไว้ว่าบอนสีเป็นไม้ประดับที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกาใตา้แพร่หลายเข้าไปทางยุโรปอินเดียตลอดจนประเทศอินโดนีเซียในอดีตพันไม้ต่างๆเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ครั้งกรุงสุขโขทยัยเป็นราชธานีแล้วคือพระศีมหาโพจากเมืองอนุราชปุระที่เกาะลังกา นำมาปลูกไว้ยังพระอารามหลวงต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชตามจดหมายเหตุของชาวต่างประเทศได้มีการบันทึกไว้ว่าพระราชอุทยานของพระเจ้าอยู่หัวที่เมืองรบบุรีได้มีพืชต่างถิ่นปลูกประดับไว้พืชต่างถิ่นเหล่านั้นชาวต่างประเทศเป็นผู้นำมาทุนเก้า ถวายจากเมืองชวาเมืองจีนและมาลายูและอินเดียตอนใต้ในจำนวนพืชต่างๆเหล่านั้นเชื่อว่ามีบอลสีหรือบอลฝรั่งเข้ามาสู่เมืองไทยตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยตามตำนานไม้ต่างประเทศบางชนิดในเมืองไทยซึ่งพยาวินิตอนันตอนันกรวงเล็บโตโกเมตได้เล่าถึงบอลสีหรือบอลฝรั่งว่า บอลสีจะเข้ามาเมืองไทยเมื่อใดไม่ทราบแน่ว่ากันว่าเราปีพุทธศักราช2,425ฝรั่งสั่งบอลจากยุโรปชนิดที่เรียกกันว่ากระนกกทาและถมยาปละแป้งทั้งสองชนิดนี้เป็นพันของบอลสีต่อมาเราปีพุทธศักราช2,449ถึง2,450มีฝรั่งที่ชื่อมารุมิเลนส์ สั่งบอรสีต่างๆเข้ามาขายจากประเทศต่างๆในยุโรปเป็นจำนวนมากพันไม้มากมายหลายชนิดเข้ามาสู่เมืองไทยมากที่สุดในสมัยรัชกาลที่5เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปและเมื่อพระองค์สเสด็จนิวัตพระนครได้ทรงนำพันไม้จากยุโรปเข้ามาประเทศไทย บอลสีที่มีในคราวนั้นทรงตั้งชื่อเป็นที่ระลึกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้าไกเซอร์เจ้าอัมเปอร์วงเล็บเอ็มเปอร์เพี้ยนมาจากชื่อเอ็มเปอร์รพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปวดปานสนพระไทยหาความเพลิดเพลินกับพัน พฤกษชาติในยามว่างจากพระราชกรณียกิจจกักทำให้บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ต่างพากันโปรดตามและปลูกเลี้ยงกันเฉพาะในวังเจ้านายฝ่ายในและข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่โดยปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาติเมื่อถึงช่วงฤดูหนาวหัวบอลพักต้นใบจะเหี่ยวเหลือแต่หัวฝังจมในดินรอเมื่อเข้าฤดูฝนใบจะเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ก็เริ่มเลี้ยงกัน การขยายพันธุ์ส่วนมากจะขยายพันธุ์ได้จากการแยกหนอ่อจนปีพุทธศักราช2,472การเล่นบอลสีได้ขยายวงกว้างออกไปสู่ภายนอกเริ่มจากพระอารามและวัดต่างๆที่เจ้านายนำไปถวายและมอบให้เป็นของที่ระลึกกับผู้ที่สนิทสนมนอกจากนั้นก็ยังมีการซื้อจากต่างประเทศเข้ามาปลูกเลี้ยง โดยเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีบอลตับบอลอะไรต่างๆนะคะแต่ความที่เราค้นข้อมูลตรงนี้อยู่นานเน่เพราะเราเราสนใจในการตั้งชื่อทำไมต้องเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้าไกเซอร์แล้วก็เจ้าอัมเปอร์มีที่มาที่ไปเป็นยังไงจริงๆถ้าจะดูะรายละเอียดก็คงจะไปดูได้ที่พระราชนินธพไก่บ้านนะคะ ท่านทรงเสด็จพระราชด,ดำเนินไปเยือนประเทศยุโรปเนี่ยสองครั้งนะคะครั้งแรกเนี่ยท่านคือจริงๆแล้วมันเกิดจากรอสอวิกฤตรอสอ2012ที่ฝรั่งเศสนะพยายามหาเรื่องที่จะเข้ามายึดประเทศไทยด้วยกุศโลบายต่างๆแต่พระอ,องค์ท่านก็ทรงใช้พระปีชายานในการที่จเจริญสัมพันธ์ํร,รมไมตตีกับต่างประเทศ จนทำให้ประเทศไทยยังคงความเป็นเ,นเอกราชมาจนทุกวันนี้ที่มาของคำว่าเจ้าไกเซอร์ไกเซอร์เนี่ยหรือไคเซอร์เนี่ยเป็นคำเรียกพกระจักรพรรดิหรือเจ้าผู้ครองประเทศของสองประเทศนะคะถ้าถ้าลองเข้าไปอ่านดูในพระราชนิพนธ์ไกบ้านก็คือ,อ,อพระเจ้าซาของ ประเทศรัเสเซียแล้วก็ไกเซอร์ของประเทศเยอรมน,นีที่พระอ,องค์ทรงไปเจ,เจริญพระราชมัยตีเพื่อที่จะคานอำนาจของฝรั่งเศสให้ฝรั่งเศสเกรงใจจริงๆเราอะทางไทยเราหรือพระอ,องค์ท่านะจะเรียกพระเจ้าจัก,กรพรรดิทั้งสองพระอ,องค์ว่าอัมเปอร์หรือเอมเปอร์ซึ่งมาจาก emperor ซึ่งก็หมายถึงจกักรพรรดิแต่เวลาที่เขาเรียกจกักรพรรดิของเขาเองเขาจะเรียกว่าไกเซอร์หรือไคเซอร์ก็จะดูตามหนังสือจดหมายเหตุที่มีการบันทึกระหว่างทั้งสองฝั่งของประเทศนะคะทั้งฝั่งไทยเราที่พระองค์ท่านทรงบันทึกเป็นจดหมายแล้วก็ทางฝั่งของต่างประเทศที่บันทึกถึงการเสด็จเยือนของพระองค์ท่านซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ ชีดชาวต่างชาตินะ่ะตื่นเต้นและตื่นตัวกันเป็นอย่างมากในการเสด็จประเทศต่างๆของพระอ,องค์ท่านนะคะนั่นก็เลยเป็นที่มาของสองต้นนี้ที่เป็นชื่ออัมเปอร์หรือเอมเปอร์แล้วก็เจ้าไกเซอร์แล้วต่อมากลายเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะส่วนเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยจริงๆแล้วจะมีบทบาทในการเสด็จเยือนครั้งที่สองเพราะว่า อำเภอของทางรัสเซียเริ่มที่จะขอเหมือนกับถอยห่างออกจากการที่จะปกป้องไทยด้วยความที่เขาก็มีสัมพันธ์กันกันกบแนวแน่นกันกันกบฝรั่งเศสทําให้ท่านต้องเสด็จเยือนประเทศเดนมาร์กเพราะว่าพระเจ้ากรุงเดนมาร์กในสมัยนั้นนะคะมีอิทธิพลอย่างสูงต่อราชวงศ์ของประเทศใหญ่ๆสองประเทศเลยก็คือท่านเป็นเรียกว่าพ่อตาของ พระเจ้าซาหแห่งรัสเซียแล้วก็เป็นพ่อตาของทางราชวงศ์อังกฤษอีกกษัตริย์ของอังกฤษอีกในสมัยนั้นนะคะทาให้ท่านมีอิทธิพลสูงมากแล้วท่านก็ไม่ชอบฝรั่งเศสก็มีท่าทีอย่างชัดเจนที่เหมือนกับเข้าข้างมาทางประเทศไทยนะคะทำให้การเสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศของพระอ,องค์ท่านในครั้งที่สองอะ่ะ ประเทศที่มีบทบาทสำคัญก็คือเยอรมันหรือเจ้าไกเซอร์แล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะก็เป็นเกตเล็กเกตน้อยจากการตั้งชื่อแล้วพอเราเข้าไปค้นคว้าในประวัติศาสตร์ก็จะเห็นถึงพระราชกรณิีนิยกิจที่หนักหนาสาหัสในการปกป้องรักษาประเทศชาติของเราเอาไว้จนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็เห็นพระปีชาสามารถในการในการที่จะ พยายามเจริญสัมพันธ์ทำไมตตีเพื่อให้ชาวตะวันออกไม่หาเรื่องมาชาวตะวันตกไม่หาเรื่องมายึดยึดรองประเทศของเรานะคะทีนี้มันมีข้อมูลเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงจากหนังสือตำนานบอลสีราชินีแห่งไม้ประดับนะคะมีการพูดถึงหนึ่งในสของบอลน,นี้ก็คือพูดถึงบอลในชื่อพระเจ้าเดนมาร์ก ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเดียวกับอันนี้นะคะอันนี้คือในรูปก็น่าจะใช่เนาะเรขออนุญาตไม่บรรยายลักษณะของอีกสองตัวขอให้ภาพแทนคำบรรยายแล้วกันเนาะแล้วก็มีหลายคลิปมากที่เขาพูดถึงสองตัวนี้นะคะที่บรรยายเอาไว้ดีมากๆเราก็จะขอไม่พูดซ้ำอันนี้เราจะขออ่านตามหนังสือนะคะอันนี้เขาใช้คำว่าพระเจ้าเดนมาร์กใบพืนชมพู หนุนทรายเขียวกระดูกและเส้นใบชมพูบางใบมีผ้าขาวกระจายทั่วใบบางใบถ้าถูกแดดจัดเป็นสีชมพูเส้นฝอยเขียวขอบใบเขียวหว่างหูห่างก้านสีเขียวอ่อน ย้ำอีกครั้งใบพื้นชมพูอ่อนหนุนทรายเขียวกระดูกและเส้นสีชมพูบางใบมีพราขาวกระจายทั่วใบบางใบถ้าถูกแดดจัดเป็นสีชมพูเส้นฝอยเขียวขอบใบเขียวบางวางหูห่างก้านสีเขียวอ่อนแต่ทั้ง3มตัวที่แน่ๆก็คือเป็นบอลใบไทยนะคะแล้วก็เป็นบอลกัดสีนะคะ ซึ่งถึงแม้จะเป็นบอลที่เก่ามากแต่เราว่าความสวยความสง่าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยแล้วเชื่อเหลือเกินว่าเป็นบอลต้นพันธุ์ของบอลลูก,ลกหรือลูกไม้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันน่าจะหลายต้นทีเดียวนะคะวันนี้ก็เลยเอามาฝากกันสั้นๆโดยเน้นถึงที่มาของการตั้งชื่อในมุมมองของเราแล้วก็ การรวมบอลทั้ง3ชนิดเข้าด้วยกันจริงๆแล้วถ้าในสมัยเมื่อก่อนก็นกคงจะใช้คำว่าเจ้าเฉยๆแล้วต่อมาก็กลายเป็นเจ้ากรุงทั้ง3ในปัจจุบันตามชื่อที่เรียกขานกันตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด u ับสไคร e กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในลำดับต่อไปแล้วก็ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากแลกเปลี่ยนอะไร ก็ลงกันไว้คอมเมนต์ที่ท้ายคลิปนะคะอาจจะพูดช้าไปบ้างเพราะว่ามันเป็นบอลที่มีชื่อเกี่ยวพันทางประวัติศาสตร์เราก็เลยอยากจะพูดด้วยความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะก็อาจจะต้องพูดไปคิดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเรามาโดยตลอดนะคะสวัสดีค่ะ